ขออนุโมทนาบุญแพทย์หญิงธิดารัตน์ จิรพงษ์เจริญลาภ คุณอารยา วงศ์หงกุล คุณชรธิชา เรียงวิริยะนันท์ แพทย์หญิงธิดารัตน์ จิรพงษ์เจริญลาภ คณะลูกอุทิศให้คุณพ่ออุดมว่องขจรกิจ แพทย์หญิงธิดารัตน์ จิรพงษ์เจริญลาภ คุณณัฐพล พุทธมีพร้อมครอบครัว ที่รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลลูกพระลูกเณรโรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้ สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณรและอานิสงส์แห่งการสืบทอดพระศาสนากลางป่ากลางดอย ขอกุศลเหล่านี้จงมาประมวลรวมกันให้ คุณโยมทั้งหลายมีตบะเดชะภรวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาให้คุณโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากเสียยังสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ่องพาน ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติบริวารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สัมฤทธิ์ผลดังมุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติราโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภารัง